สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่กล้วยจะต้องไปจ่ายตลาดอีกแล้วนะ กล้วยก็จะไปจ่ายตลาดทุกวันศุกร์ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปจ่ายตลาดที่กล้วยถ่ายไว้ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ห่างกันแค่สองวันเอง แต่กล้วยก็เพิ่งจะมาลงเพราะว่าต้องอัปเดตข่าวแผ่นดินไหวก่อน กล้วยกับอาริฟก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ปกติดีแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรต่อไปนะ โอเค อัปเดตสถานการณ์แล้วก็ไปซื้อผักกันเลยดีกว่าไปจ้าไปจ้ากล้วยก็จะมาซื้อใบโหระพาเป็นใบสีเขียวกับใบสีม่วงทั้งสองสีเลยนะ ก็จะขายกำละสิบลีลาหรือว่าสิบสองบาทไทยค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีรากกุดขายกำละสิบสองลีลาเหมือนกัน แล้วกล้วยก็จะซื้อต้นหอมไปด้วยค่ะสองมัดสองมัดก็ยี่สิบลีลาหรือว่ายี่สิบสี่บาทไทย เลมอนถุงตะข่ายแบบนี้ถุงละยี่สิบลีลานะ แล้วกล้วยก็จะเอาผักกาดแก้วด้วยค่ะกะว่าอาทิตย์นี้จะทำสลัดกินสักหน่อย ผักกาดแก้วหัวละสิบห้าลีลาหรือว่าสิบแปดบาทไทยเองนะ ถูกมาก จะทำสลัดแซ่บๆทั้งทีแล้วจะขาดใบพาสลีย์ได้ยังไงล่ะจ๊ะ แล้วก็ขายกำละแค่สิบห้าลีลาหรือว่าสิบแปดบาทไทยเองนะ ถูกสุดๆ แล้วนี่ก็คือหัวแรดิสค่ะ ผักยอดฮิตที่เห็นคนกินกันเยอะมาก ขายกำละสิบลีลาหรือว่าแค่สิบสองบาทเอง แต่ว่ากล้วยไม่ชอบกินค่ะ กล้วยลองกินแล้ว กล้วยว่ามันไม่อร่อยไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็ไปต่อกันจ้า ไปต่อกันที่แผงขายปลากันเลย แล้วก็แน่นอนว่ากล้วยก็จะต้องมาซื้อปลายอดฮิตนั่นก็คือปลาฮัมซิจ้า อาทิตย์นี้ปลาฮัมซิลดราคาด้วยค่ะ จากที่ครั้งล่าสุดกล้วยซื้อกิโลละแปดสิบลีลาแต่ตอนนี้เหลือกิโลละหกสิบลีลาแล้วจ้า ช่วงหน้าหนาวเนี่ยปลาจะขายราคาถูกกว่าช่วงหน้าร้อนนะคะกล้วยเห็นแอปเปิลที่ร้านขายผลไม้ร้านนี้สีสันน่ากินน่าอร่อยมากๆกล้วยก็เลยจะซื้อไปฝากอาริฟค่ะ เพราะว่าอาริฟก็ชอบกินแอปเปิลดูทรงแล้วก็น่าจะสดกรอบไม่เบา เพราะราคาก็แพงใช่ย่อยเลย กิโลละตั้งสามสิบลีลาหรือว่าสามสิบหกบาทไทยค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแพงตรงไหนกิโลละแค่สามสิบหกบาทเนี่ยนะ ก็แพงจริงๆนี่คะ ก็มันแพงกว่าแอปเปิลพันธุ์อื่นแอปเปิลพันธุ์อื่นเขาขายกิโลละแค่สิบลีลาเอง หรือว่าแค่สิบสองบาทนะคะ นี่นี่นี่มาดูแม่ค้าตลาดสดของตุรกีค่ะ เห็นทุกคนสงสัยว่ามีแต่พ่อค้าไม่มีแม่ค้าเลยกล้วยก็เลยมาถ่ายแม่ค้าให้ทุกๆคนได้ดูกันจ้า แม่ค้าขายผักแล้วก็แม่ค้าขายเสื้อ อาจจะมีแม่ค้าไม่เยอะแต่ก็มีนะ ดูสิดูสิมีคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจผิดเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าประเทศตุรกีเขาไม่ให้ผู้หญิงทำงาน แล้วก็ชอบเอาประเทศตุรกีไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ที่ผู้ชายเป็นใหญ่แล้วก็ชอบจำกัดสิทธิของผู้หญิง ประเทศอื่นๆ เป็นยังไงกล้วยไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่ประเทศตุรกีเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ ที่นี่ผู้หญิงกับผู้ชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน ผู้หญิงเนี่ยทำงานได้ปกติเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้า เป็นพนักงานในห้าง พนักงานขาย พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือแม้กระทั่งตำรวจทหารก็เป็นได้ค่ะ ผู้หญิงเนี่ยสามารถทำงานทุกอย่างที่ผู้ชายทำได้เลยนะ เพราะฉะนั้นกล้วยก็เลยอยากให้ทุกคนที่เข้าใจผิดได้เข้าใจใหม่ด้วยนะคะ เลิกอคติกับประเทศตุรกีได้แล้วนะ วันนี้กล้วยก็มาจ่ายตลาดแบบเบาๆ ไม่ได้ซื้อของเยอะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนหน้านี้กล้วยซื้อผักไปเยอะมาก แล้วกล้วยก็ยังกินไม่หมดเลยค่ะ กล้วยก็มาซื้อผักเล็กๆน้อยๆที่จำเป็นก่อนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ค่อยมาซื้อแบบจัดเต็มอีกทีค่ะ และนี่ก็คือร้านสุดท้ายที่กล้วยจะซื้อก็คือร้านมะเขือเทศจ้า มะเขือเทศลูกใหญ่แบบนี้คุณลุงเขาก็ขายกิโลละยี่สิบลีลาหรือว่า ยี่ สิบสี่ บาทไทย กล้วยก็เลยบอกคุณลุงว่าจัดมาให้กล้วยด้วยค่ะหนึ่งกิโลนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กกล้วยซื้อไปอาทิตย์ที่แล้วยังกินไม่หมดเลยค่ะ แต่กล้วยก็ลืมว่าจะต้องใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ด้วยก็เลยมาซื้อจ้า เรียบร้อยซื้อผักที่จำเป็นต้องใช้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ไปค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า และนี่ก็คือผักผลไม้แล้วก็น้องปลาฮัมซี่ที่กล้วยไปจ่ายตลาดเบาๆมาในวันนี้ค่ะ เบาๆแค่ไหนก็แค่หนึ่งร้อยแปดสิบลีลาหรือว่า สองร้อยสิบหก บาทไทยจ้า แล้วกล้วยก็ไม่ได้แค่ไปจ่ายตลาดมาอย่างเดียวด้วยนะ ก่อนหน้าที่จะไปจ่ายตลาดกล้วยก็ไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนค่ะ ก็จะมีซอสถั่วเหลือง ซอสมะเขือเทศเข้มข้น แตงกวาดอง ข้าวสาร น้ำยาล้างจาน โยเกิร์ตแล้วก็เนยค่ะ รวมซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต สามร้อยเก้าสิบแปด ลีลาหรือว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทไทยค่ะ แล้วก็รวมซื้อของไปวันนี้ทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบสี่ บาท คลิปจ่ายตลาดของวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปจ่ายตลาดคลิปหน้าค่ะ วันนี้กล้วยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ